บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากคุณนครถนอมทรัพย์ ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยสากล ประพันธ์และขับร้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณนครถนอมทรัพย์ เจ้าของสมญา กุงกาดินที่โด่งดังอย่างมากในอดีต คืออีกหนึ่งบุคคลผู้มีอิทธิพลอย่างมากในวงการเพลงลูกกรุง ลูกทุ่ง และเพลงแปลง เจ้าของผลงานเพลงรักกันไว้เถิด บทเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจและปลุกใจให้แก่คนไทยทั้งประเทศมาจนถึงปัจจุบัน
ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักร้องนะ แต่ชอบงานด้านศิลปะบ้านครูเนี่ยอยู่ข้างโรงหนัง มีโอกาสได้ไปดูศิลปินที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเข้ามาแสดงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่มีโอกาสได้เห็นเนี่ย ครูทำหมดเลย
ด้วยความรักในงานดนตรีและงานแสดงตั้งแต่วัยเด็ก ส่งผลให้คุณนครถนอมทรัพย์ สร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าจากประสบการณ์ที่บ่มเพาะมากว่า สี่สิบ ปี คุณนครถนอมทรัพย์จึงได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทย สากล ประพันธ์และขับร้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
รางวัล ศิลปินแห่งชาติก็คือรางวัล คือรางวัลหนึ่งที่ได้จากการทำงานเหมือนอย่างรางวัลที่เคยได้มาหลายครั้ง เป็นรางวัลที่ ได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตก็เป็นความภาคภูมิใจ
ไทยเบฟขอบันทึก คุณนครถนอมทรัพย์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทย สากล ประพันธ์และขับร้อง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน